าที่แผ่ไยสาลมาเนินานผู้คนมอบพลานตายเงาดำมุมมองต่ำดังต้องมดคาถาสวามิพักผูกรัดด้วยโซตรวนทางจิตวิญญามือบอดทางปัญญาประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบลวาสนาสูสศักดิ์สิทธิองมนุษย์ กำหนดได้ด้วยบรรดาศัพท์ลดตัวหมอต่ำยอมรับพิสาร,ร้ายปิดหูปิดตาปิดกันปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเนื้อสิ่งอื่นใดกดเกิดการเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสุนทางเสรีเท่าที่ ขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมิเสรีทางความคิดพิเนตจากผู้้องสพและเห็นปีสาจในกลาบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุลหลง ทางปัญญาประชาชนผู้คนแค้นไดเศษเนื้อตอบแทนพราะเชื่อบุญวาสนาสุศักดิ์สิทธองมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอดำยอมรับพิสารร้ายปิดหูปิดตาปิดก้นปัญญาผู้คนเชิญตัวชูตนเนื้อสิ่งตื่นใดกดเกณฑ์การเวลา ไบบาสุนทางเสรีเท่าเทียมยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินเนตจากผู้ต้องสอง้แสงสาดสงประชาชนทั้งพัมผู้เป็นเจ้าของอำนาจลุกขึ้นท้าประกาศ i